เอาละครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่เกม Minecraft ทุกคนไม่ต้องตกใจว่าทำไมผมไม่เข้าไปในเซิร์ฟหรือว่าทำไมไม่มีเซิร์ฟอยู่เดี๋ยวทนี้ <laughs> คือคืองี้ทุกคนผมเผลอไป reset โทรศัพท์สภาพเซิร์ฟเลยหาย ไม่เป็นไรเรามาสร้างใหม่ละกันเริ่มใหม่เริ่มใหม่เนาะเริ่มใหม่เริ่มใหม่เราจะได้แบบนี่เลยมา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 สภาพเผลอไป reset โทรศัพท์เรียบร้อยเลย มามามา let's go let's go รอโหลดแป๊บนึง skin ผมหายไม่เป็นไร โอเค รีบตัดไม้ก่อน รีบตัดไม้ก่อน จะตายอย่าตายอย่าตาย รีบตัดไม้ รีบเริ่ม รีบเริ่ม มันจะได้แบบไวๆ ทุกคนจะได้ไม่ต้องแบบนี่เนาะ มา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 คลิปนี้ต้อง <laughs> รีบสร้างบ้านเร็ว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 โอเค ตัดอีกต้น ตัดอีกต้น แล้วเราขุดแปลวหินกัน มันต้อง มันต้องเกมไวนิดนึง เร็วเร็วโคตรเสียดายเลย อุตส่าห์แบบได้ประตูนรก ได้บ้าน ได้อะไร ได้ม้าด้วย เจอหมู่บ้าน เจออะไร อืม ไปไหนดี ก่อนจะไปไหนอ่ะ <laughs> คาบไม้ก่อน อืม โอเค คุณลงก่อน คุณลงก่อน ก็เสียดายเลยแบบ อุตส่าห์เราแบบมีทุกอย่างอะทุกคนคิดดูเอา ต้องมาเริ่มใหม่ สภาพจบเลย ต้องขุดหินขุดอะไรเริ่มใหม่หมด ไม่น่าเลย เฮ้ย เจอถ่านสวย เอาเป็นว่าเราจะมาแยกซีรีส์กัน ซีรีส์นั้นก็ถือว่า <laughs> จบลงไปแบบงงๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มซีรีส์กันใหม่ ก็คือ part นี้แล้วกัน part นี้ก็จะเป็น part จะเป็น อี พี ศูนย์แล้วกัน เป็น อี พี ศูนย์ของซีรีส์ของซีรีส์นี้ ซีรีส์ที่สอง เนาะ ถ้าอันไหนมันจบแล้วผมก็จะเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นซีรีส์ซีรีส์อย่างเงี้ย เออ จะได้ไม่งง เอาเป็นว่า อี พี นี้เป็นซีซีรีส์ที่สอง เนาะ ซีรีส์นั้นก็เป็นซีรีส์ที่หนึ่ง ถือว่าจบไปแบบงงๆ มามามา อี พี นี้ถือว่าเราดีนะ เราแบบได้ถ่านมาเงี้ย อี พี นั้นกว่าเราจะได้ถ่านก็แบบ นี่เลย ถ้ามันมืดขออภัยด้วยเด้อทุกคน มามา <coughs> มันจะมืดไหมเนี่ย ทุกคนยังไม่ได้สร้างบ้านเลย ขุดเข้าไป ไป แค่นี้พอ ขึ้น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  ทำอุปกรณ์ ขวาน โอเค ที่ขุด เราต้องแบบเตรียมไว้นิดนึง แกะอยู่ไหนเมื่อกี้เนี่ย ผมเจอแกะเมื่อกี้เนี่ย แกะอยู่ไหน นี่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  headshot สวย ไก่ มาเป็นอาหารซะดีๆ ไก่โง่ โอเค ต้องแบบรีบนิดนึง โคตรเสียดายเลยทุกคนว่าปะ เรามีทั้งประตูนรก มีทั้งอะไรเงี้ย ไม่เป็นไร ผิดพลาดแล้วก็ถือว่าเริ่มใหม่แล้วกัน คนเรามันต้องมีโอกาสแก้ตัวใช่ไหม ทุกคนต้องให้โอกาสผม เพราะว่าทุกคนคือ เอฟ ซี ผมนะจ๊ะ ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีคลิป ก็ผมก็ไม่มีกำลังใจที่จะทำคลิปอะเนาะ เหมือนแบบได้มาแบบเริ่มใหม่หมดเลย สภาพไม่น่าเลย จะมืดจังอ่ะ อุ๊ย เที่ยงวัน อื้อหือ อันนี้อะไรอ่ะ น่าจะเป็น เลวีน นะจ๊ะ ผมเจอถ่านด้วย เดี๋ยวผมไปเอาถ่านก่อน ทิ้งอันนี้ก่อนเลย มาเอาถ่านมาซะดีๆ มา มา อุ๊ย เจอไก่อีกแล้ว ไก่จ้าไก่ หมับ ตีไม่โดน เฮ้ย มานี่ เออ ว่าเราอย่าเพิ่งไปดีกว่า มันน่ากลัวเกินไป เดี๋ยว อี พี นี้เดี๋ยวเราต้องได้เตียงนอนอ่ะ เออ นี่ไง นี่ไง ขออีก อันเดียว ขออีกตัวเดียวเราจะได้เตียงนอนแล้ว เราก็ได้เตียงนอนแล้ว เออ หุ้ย เจอหมูด้วย Let's go ได้อาหารมาเพียบเลยทุกคน ต้องการแกะอีกตัวหนึ่ง อื้อหือ ที่นี่ต้นไม้ก็แบบ ต้นขาวเยอะเกินอ่ะ เออ โอ้โห สูงเกินไปแล้วพ่อหนุ่ม ก็แกะสวยทุกคน ได้เตียงนอนแล้ว เออ อย่างนี้เลย ขอบคุณสวรรค์ที่ประทานเตียงนอนมาให้กับผม ผมจะขอบคุณจริงมากเลยนะ ต่อไป เราได้เตียงนอนแล้วต่อไป ต้องหาที่สร้างบ้าน อี พี นี้มันไวไง อี พี นี้แล้วผมมันไวได้ไง ใช่ปะ เออ ทุกคนต้องกดไลค์แล้วแหละ เออ ต้องกดไลค์แล้ว ไป เราตัดไม่ถึงอะ ต่อบล็อกก่อน <coughs> ไม้ขาวมันเยอะเกิน อี พี ที่แล้วไม่มีไม้ขาว แต่ อี พี นี้มีไม้ขาว ไม่ใช่ อี พี สิ ซีรีส์ที่แล้ว เออ โอ้โห ทำไมแกะมันเยอะเกินเงี้ย อืม แตกไป <coughs> เอาเป็นว่า แกะมันเยอะไปไหมอะ เดี๋ยวผมมาดูฝั่งนี้ก่อน เริ่มมืดแล้ว เริ่มมืดแล้ว <coughs> หินพอนี่ไหม โอเค พอด้วย ทำเตียงนอน มาทำเตียงนอนกัน เตียงนอนของเราน่าอยู่ โอเค นอนกันจ้า เอาเป็นว่า เผาเนื้อก่อน ถือว่าอากาศแจ่มใสนะจ๊ะ โอ้ย ตัดไม้ขาวอยู่ฝั่ง ตัดไม้นี่อยู่ฝั่งนี้ด้วยเนี่ย อุ้ย ได้แอปเปิลด้วย เดี๋ยว อี พี นี้เดี๋ยวเราสร้างบ้านแบบ เรียบง่ายนะจ๊ะ หรือว่าจะ หรือว่ายังไม่สร้างกันดี ยังไม่สร้างดีกว่า เก็บอุปกรณ์ก่อน เออ เก็บมงเก็บไม้ก่อน เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างบ้านกันใหม่อีกครั้ง ก็เสียดายเลยแบบเจอหมู่บ้านเจออะไรเงี้ย แต่ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไร Let's go ตัดไม้ต่อจ้า เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านแถวๆนี้แล้วกัน ดีปะ เคลียร์ของอะไรแถวเนี้ย ซีรีส์นี้ถือว่าเราเปิดมาดีเนาะ ถึงเซิร์ฟมันจะหายก็ตาม มองหน้าอยากมีเรื่องหรืออยากมีลูก อืม สภาพ โอเค ตัดไปเรื่อยๆจ้า อืม วางกล่องคราฟก่อน ไม่ใช่ดิ หีบก่อน หีบอยู่ใส นี่ เอาหีบมาวางเก็บของก่อน เก็บของไม่จำเป็นก่อน เราได้อาหารแล้วนี่ เดี๋ยวเราเผานี่ต่อเลย เก็บของก่อน หมายถือว่าเราได้เยอะแล้วนะ ได้มาชุดหนึ่งอะไม้ขาวอะ เธอเราเปิดประเดิมมาดี หุยมีอ้อยมีอะไรด้วย อืม ขึ้นมาดี ขึ้นมา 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 ตายครับผม ถิ่นไม้ขาวเยอะเนาะ ว่าปะ ทำอะไรต่อดีอ่ะ <laughs> เดี๋ยวไปสำรวจฝั่งนู้นก่อน ว่าแบบ มีอะไรที่น่าสนใจที่เราต้องไปดูไหม เออ อุ้ย ลงไปดูหน่อยได้ไหม Let's go จุ๋ง ไม่มีอะไรอะทุกคน ขึ้นขึ้นขึ้น เดี๋ยวถ่านจะผมขุดทีหลังแล้วกัน เออ ขึ้นยากแท้เนาะ ขึ้นไป เออ สภาพ ขึ้น เอาเป็นว่าเราจบคลิปตรงนี้ดีไหมเนี่ย <laughs> ไม่ไม่ไม่เราไปจบคลิปตรงโน้นดิ อะไรอ่ะ เราอ่ะ เราจะท้อแท้ไม่ได้นะ โอเค แล้วของเราอยู่ฝั่งไหนอ่ะ ฝั่งโน้นปะ ถ้าผมจำไม่ผิด ที่ของเราอยู่ฝั่งโน้น ใช่ไหมใกล้ เออใช่แล้ว โอเคทุกคน คลิปนี้ก็ มาเปิดคลิปสั้นๆแล้วกัน ถือว่าเปิดซีรีส์ที่สอง เนาะ เสียดาย เอาเป็นว่าซีรีส์นี้เดี๋ยวผมจะทำให้มันยาวๆแล้วกัน ก็หวังว่าคลิปมันจะไม่หายนะ เซิร์ฟจะไม่หายนะ โอเคก็ แป๊บนึง เราต้องเปลี่ยนมุมด้วยดิ เออ skin ผมหายอ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาเป็นว่า โอ้ skin หายจริงเลย เอาเป็นว่า คลิปนี้ถือว่าจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน เป็นซีรีส์ที่สอง ใช่ เป็นซีรีส์ที่สองที่เปิดประเดิมด้วย ที่เรามีของเกือบทุกอย่างเนาะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะ คลิปใหม่ของเราจะมาทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย เย็ดเค เจอกัน วู้ฮู้ ไปละ